คุณผู้ชมคะใกล้เปิดฤดูกาลสำหรับหมอลำใจเกินร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ทางคุณบอยศิริชัยแล้วก็คุณแอนอรดีเนี่ยเสร็จธุระแล้วก็เสร็จคอนเสิร์ตนะคะ ที่ออสเตรเลียแล้วนะคะกำลังเดินทางกลับมาสู่ประเทศไทยค่ะคุณผู้ชมคะก็คงใกล้จะถึงเร็วๆนี้นะคะ แล้วอีกอย่างที่สำคัญนะคะ ตอนนี้ทางบอสบอยศิริชัยเนี่ยกำลังเตรียมวงเพื่อจะเปิดฤดูกาลในใกล้เร็ววันนี้แหละค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็เตรียมกันอย่างวุ่นวายนะคะ ทั้งฉากแสงสีเสียงค่ะ ทั้งเรื่องการซ้อมการรำนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะศิลปินหลายๆคนนะคะ ลูกๆในวงของบอสนะคะ ก็คือเตรียมการกันอย่างหนักหน่วงมากๆนะคะ ก็คือเต็มที่กันทุกคนค่ะคุณผู้ชมค่ะล่าสุดนี้นะคะ ทางบอสบอยศิริชัยค่ะได้ออกมาโพสต์นะคะ โดยบอกว่าแม่นไผสิว่าผักซีกะไห่มูเจ้าว่าผักบัวไผสิว่าตะกัวกะไห่มูเจ้าว่าทองคำเด้อครับ เก้า ปีหมอลำใจเกินร้อยฝากทุกอย่างไว้ให้อยู่ในใจความฮักของพี่น้อง เอฟ ซี ครับอ่าอันนี้นะคะฮักแพงครับอาสันพี่น้องคะนี่ใกล้จะเปิดฤดูกาลแล้วนะคะ เริ่มเข้ามาแล้วนะคะคุณผู้ชมขาเกริ่นเกริ่นมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องรอติดตามค่ะ แฟนคลับนะคะต่างก็ชื่นชมนะคะ แล้วก็รอติดตามกันเยอะมากๆค่ะ โดยมีบางคนนะคะมาคอมเมนต์เนาะค่ะ โดยบอกว่ามันแน่นอนอยู่แล้วจ้าไผสิว่าจังใดกะสร้างใจเกินร้อยคือที่หนึ่งในใจที่สุดเลิศที่สุดร้องเพลงม่วนที่สุดโชว์ดีที่สุด บัตรกลุ่มปิดซื้อตลอดหมองอื่นให้เบิงฟรีกะบอเบิงจ้าอ่าอันนี้คือแฟนคลับตัวยงแฟนคลับตัวจริงนะคะ คือชื่นชอบนี่คือชื่นชอบจริงๆนะคะ ดูเฉพาะหมอลำใจเกินร้อยนะคะ อันนี้คือแบบไม่ไปไหนเลยนะคะ เนี่ยคือ support แบบเต็มที่เลยจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ดีใจแทนบอสกับซอน้ำเนาะค่ะพี่น้องที่ได้แฟนคลับที่เพิ่นคอย support แล้วก็แบบหนึ่งเดียวในใจเลยนะคะ พี่น้องค่ะส่วนบางคนก็บอกว่าตะกัวกับว่าทองคำเนาะจ้าบอสเสื้อใจใจเกินร้อยบ่เคยเฮ็ดให้ผิดหวังอยู่แล้วจ้า ดูเป็นแต่ใจเกินร้อยจ้า ผลงานคุณภาพอยู่แล้วจากเกินร้อยอ่านี่นะคะ โนสนโนแคร์รักใจเกินร้อยเจอกันหน้าเวทีวันที่ ยี่สิบเจ็ด รักนะคะ ฮักพ่อเด้อครับ ปังปังครับ รักรักจ้า รักเข้าไปแล้วไม่มีวันเปลี่ยนใจร่วมบุญ ร่วมสุขกันไปแบบนี้นานๆ ใจเกินร้อยอยู่ในใจเสมอฮักแพงเบิงแย้งกันปีที่เก้าปังปังจ้า นี่นะคะพี่น้องคะเข้าสู่ปีที่เก้าแล้วรับรองความปังความมวลค่ะพี่น้อง อะไรหลายๆอย่างก็เปลี่ยนนะคะคุณผู้ชมคะตั้งแต่ฉากนี่กับเปลี่ยนใหม่เบิดนะคะพี่น้องคะรวมไปถึงชุดแดนเซอร์นี่ก็เปลี่ยนใหม่นะคะ ศิลปินชุดแต่ละอย่างนะคะ ชุดศิลปินแต่ละคนนะคะพี่น้องคะโอ้โหบอกเลยว่าอลังการแน่นอนค่ะ โดยเฉพาะชุดบอสกับซอนะคะพี่น้องคะอุ้ยบ่อยากซีเว้าค่ะพี่น้องมันงามแฮงอีหลีนะคะ เปิดตัวมาแล้วแบบเยี่ยมๆมานิดนึงนะคะพี่น้องค่ะแต่ว่าสวยสวยมากอลังการมากค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้ว ยี่สิบเจ็ด กันยายนพี่น้องคะ พลาดบ่ได้ค่ะพี่น้องอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ ไปได้เลยนะคะ บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยค่ะพี่น้องคะแฟนคลับตัวยงแฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เอ่ยพลาดไม่ได้เลยนะคะเนี่ยงานนี้บอกเลยไม่มีทางผิดหวังค่ะคุณผู้ชมค่ะมีแต่สิบ่อยากเซาเบิงเนาะค่ะพี่น้องคะสอดแจ้งกับสอดแจ้งทอไปอยากเบิงหลากเย้าไปอีกกับนี้ค่ะ ก็คือสนุกจริงๆนะคะ ความสนุกนี้ไม่มีวันสิ้นสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วการรำเนี่ยบอสเนี่ยก็คือใส่หนักใส่เต็มเลยนะคะรำสองเรื่องด้วยกันค่ะพี่น้องคะแล้วอีกอย่างต้องรอติดตามนะคะ การว่าจ้างเนี่ยเจ้าภาพเนี่ยจะเลือกให้รำเรื่องไหนก็ได้นั่นเองค่ะบอสก็เตรียมไว้สองเรื่องนะคะ โดยเฉพาะเปิดฤดูกาลนี้บอสสิล่ำให้ฟังค่ะพี่น้องค่ะไปเบิ่งโลดค่ะว่าสิเซอร์ไพรส์กันขนาดใดนะคะ บทพระอภัยมณีเนี่ยจะเป็นยังไงจะเป็นเรื่องแบบไหนนะคะ ต้องรอติดตามกันให้ได้ค่ะ พลาดบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องคะต้องเฝ้าไปเบิ่งค่ะ ทางบอสบอยเนี่ยก็เรียกได้ว่าเตรียมงานเตรียมการนี่หนักหน่วงค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ลุ้นนะคะ โดยบอกว่าผมรุ่นหลายเด้อครับ ฉากใจเกินร้อยสิถึกใจพี่น้องบ่เนาะว่าซั่นพี่น้องคะสิถึกใจแม่ยกบ่ค่ะงานนี้นะคะ บอกเลยนะคะ แม่ยกเนี่ยก็คงจะภูมิใจแล้วก็ถูกใจแน่นอนค่ะบอสนี่นะคะ แฟนคลับหลายคนนี่คือลุ้นตามบอสแล้วนะคะเนี่ยแต่ว่าบอสมาพูดแบบนี้แค่พูดเฉยๆแฟนคลับเขาก็อินตามแล้วก็ถูกใจแล้วค่ะถูกใจตั้งแต่บอสเว้านี่แหละค่ะพี่น้องคะฉากแสงสีเสียงเนี่ยจังได้ก็ถูกใจคือเก่าค่ะพี่น้องด้วยความที่เป็นหมอลำใจเกินร้อยนะคะ แล้วอีกอย่างเข้าสู่ปีที่เก้าความปังความมันนี่ต้องมาแน่นอนนะคะ ฉากนี่ก็สิงามถูกใจพี่น้องคือกันล่ะค่ะพี่น้องคะแม่นบ่ค่ะพี่น้องอ่านี่นะคะ บอกเลยว่าหลายคนเนี่ยต้องถูกใจแน่นอนนะคะ แล้วแฟนคลับเนี่ยก็รอลุ้นรอติดตามนะคะ บอสนี่ก็บ่เฮ็ดให้แฟนคลับผิดหวังดอกค่ะพี่น้องคะเรามาดูคอมเมนต์จากแฟนคลับกันบ้างมีใครคอมเมนต์กันยังไงนะคะ โดยที่บางท่านค่ะบอกว่ารับได้เบิดทุกอย่างนั่นล่ะบอส แต่ในใจลึกๆมั่นใจว่าผู้บริหารคนที่ซื่อบอยศิริชัยใจเกินร้อย พอบอสเล้าเก่งแล้วก็เฮ็ดทุกอย่างออกจากใจด้วยจิตวิญญาณ ด้วยประสบการณ์รับรองสวยจึ้งต้องวิบวับอยู่แล้วรอนะคะอ่าแฟนคลับตัวยงตัวจริงมาแล้วค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะจังใดก็ให้กำลังใจบอสไปค่ะ แล้วอีกอย่างก็ชื่นชมในตัวบอสด้วยนะคะ เห็นการบริหารมาถึง เก้า ปีแล้วเนี่ย บอกเลยว่าแฟนคลับหลายคนเขาก็เห็นความเก่งนะคะ แล้วก็ความที่เป็นผู้บริหารที่เก่งที่ดีคนหนึ่งนะคะ แฟนคลับหลายคนเขารู้อยู่แล้วค่ะว่าบอสทำได้แล้วบอสก็เก่งจริงๆนะคะ ลูกน้องหลายคนในวงศิลปินหลายคนในวงเนี่ยเขาก็ชื่นชมแล้วเขาก็เคารพบอสนะคะด้วยความที่บอสเนี่ยเพิ่นเป็นผู้นำที่ดีนะคะ อะไรที่ควรไม่ควรบอสสอนทุกอย่างนะคะ แล้วก็รู้ทุกอย่างนะคะคุณผู้ชม แฟนคลับเพิ่นก็เห็นมาโดยตลอดนะคะ โดยที่บอสเพิ่นก็เห็นมาโดยตลอด ความเป็นผู้นำการกระทำหลายๆอย่างนะคะ มันชี้ชัดบอกตรงอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ จังใดกับเป็นกำลังใจให้ทั้งบอสกับซอนน้ำด้วยค่ะ อีกอย่างหมอลำใจเกินร้อยปังแน่นอนค่ะคุณผู้ชม แล้วอีกอย่างนะคะเมื่อวานนะคะที่ผ่านมานะคะเป็นวันซ้อมไส้ดนตรีบนเวทีครั้งแรกได้เห็นพลังความสามัคคีของสมาชิกหมอลำใจเกินร้อยทุกคนสุดยอดมากอ่าเป็นการซ้อมแบบใส่ดนตรีบนเวทีครั้งแรกนะคะเป็นโพสต์จากอาร์ตธนกรหมอลำใจเกินร้อยนะคะคุณผู้ชมขานี่นะคะบอกเลยว่าแฟนคลับหลายคนเนี่ยต้องภูมิใจในตัวของหมอลำใจเกินร้อยแน่นอนค่ะทั้งที่คนที่ออกมาโพสต์นะคะทั้งคุณอาร์ตเองเนี่ยเพื่อนก็ได้มั่นใจแน่นอนนะคะพี่น้องค่ะว่าสุดยอดอีหลีนะคะทุกคนทำได้ดีแล้วก็เก่งจริงๆค่ะเพราะว่าต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่สุดความสามารถนะคะหวังว่าแม่โยกบ้านฮักหลายๆคนนะคะสิบ่ผิดหวังค่ะเตรียมมาลายน้ำใจได้เลยนะคะเปิดฤดูกาลนี้ค่ะพี่น้องคะบอกเลยว่าบ่ต้องอีหยังมากมายค่ะพี่น้องเตรียม support แล้วก็มาลัยน้ำใจค่ะคุณผู้ชมบ่มีทางผิดหวังแน่นอนค่ะแล้วอีกอย่างวันนี้นะคะเป็นงานไหว้ครูของหมอลำใจเกินร้อยปีที่เก้าด้วยค่ะลูกหลานหลายๆคนเพิ่นกลับมารวมตัวกันเนาะค่ะ โดยที่พ่อปอฉลาดน้อยบรมครูศาสตร์หมอลำจุดธูปเทียนบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะแล้วก็พาลูกๆไหว้นั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะทางคุณบอยศิริชัยนะคะเป็นคนโพสต์ลงค่ะแต่ว่าเจ้าตัวนะคะกำลังเดินทางกลับมาจากต่างประเทศนะคะกับซอแอนอรดีนะคะคุณผู้ชมค่ะแฟนคลับก็ให้กำลังใจค่ะแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะสำหรับฤดูกาลปีที่เก้านี้ค่ะบอกเลยว่าก้าวหน้าแน่นอนค่ะมีแต่ปังไปข้างหน้านะคะคุณผู้ชมต้องรอติดตามแล้วก็ต้องรอ support นะคะของหมอลำใจเกินร้อยด้วยละกันค่ะเอาเป็นว่ายังไงก็ให้กำลังใจกับศิลปินทุกท่านในวงหมอลำใจเกินร้อยค่ะรวมถึงบอสกับซอนะคะตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับนะคะคุณผู้ชมค่ะทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆค่ะแล้วก็ไม่มีเวลาพักเลยนะคะเนี่ยบินไปบินกลับแล้วยังมาลุยงานต่อที่ประเทศไทยอีกค่ะคุณผู้ชมโอ้โหงานเยอะงานแน่นจริงๆเลยนะคะอย่างที่บอสว่าอีดีค่ะไปไปแสดงที่ต่างประเทศเนี่ยคือมันน้อยมากๆเพราะว่าบอสกับซอเนี่ยไม่มีเวลาเลยค่ะคุณผู้ชมขาเพราะงานที่ไทยก็เยอะอยู่แล้วนะคะแถมยังต้องบินไปแสดงที่ต่างประเทศเนี่ยก็คือมันน้อยมากๆโอกาสที่จะบินมาคือมันมีแต่ว่ามันน้อยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นงานธุรกิจงานวงนะคะงานวงของซอแอนอีกค่ะคุณผู้ชมค่ะคือมันเยอะจริงๆนะคะแทบจะไม่มีเวลาว่างเลยค่ะคิวงานก็เยอะนะคะคุณผู้ชมค่ะเวลาว่างเพิ่นกับซีบ่ค่อยมีเวลาพักผ่อนเพิ่นกันหน่อยนะคะพี่น้องคะตอนนี้นะคะเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยก็ยังจะมาลุยงานต่อที่ประเทศไทยอีกค่ะเพราะตอนนี้วุ่นวายมากๆนะคะในการจัดเตรียมเปิดฤดูกาล ของหมอลำใจเกินร้อยฤดูกาลหน้านี้นะคะพี่น้องคะเพื่อสิเฮ็ดออกมาให้ดีที่สุดนะคะเท่าที่ผู้บริหารคนนึงจะทำได้ด้วยความเป็นผู้นำผู้บริหารนะคะพี่น้องคะก็บ่อยากเฮ็ดให้แฟนคลับเนี่ยผิดหวังเพิ่นก็เลยต้องแบบว่าเคร่งครัดจักหน่อยค่ะแล้วก็พยายามนะคะสิควบคุมทุกอย่างให้มันออกมาดีที่สุดเท่าที่ผู้นำคนนึงสิเฮ็ดได้นะคะพี่น้องคะซึ่งแฟนคลับหลายคนเขาก็เชื่อใจแล้วก็ไว้ใจว่าบอสทำได้อยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมยังไงนะคะก็เป็นกำลังใจให้บอสกันต่อไปค่ะรอติดตามผลงานนะคะแล้วก็ support กันต่อไปในฤดูกาลหน้านะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็อย่าลืมไปให้กำลังใจกันเยอะๆด้วยแล้วกันค่ะส่วนวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะคุณผู้ชมถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ